สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณสุรางค์ kisadaruangsree เกษตรอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ เข้าสู่ตำแหน่งเกษตรอำเภอครั้งแรก เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตำแหน่งเกษตรอำเภอระดับชำนาญการที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ และเข้าสู่ตำแหน่งเกษตรอำเภอระดับชำนาญการพิเศษ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ด้านการบริหารจัดการภายในองค์กรจะมอบหมาย parakis หน้าที่ให้ทีมงานอย่างชัดเจน เน้นการทำงานเป็นทีม ให้ความสำคัญกับทุก parakis หน้าที่ คอยติดตาม ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือทีมงาน สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร โดยเฉพาะสำนักงานเกษตรอำเภอจะต้องเป็น Smart Office จะเห็นได้จากในช่วงการดำรงตำแหน่งเกษตรอำเภอทั้งสองแห่ง ได้ประสานงานจัดหางบประมาณนอกราชการ ดำเนินการสร้างอาคารสำนักงานเกษตรอำเภอ และปรับปรุงอาคารสำนักงานเกษตรอำเภอ ให้มีความพร้อมในการให้บริการ และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาติดต่อราชการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานและบุคคลภายนอกองค์กร ด้านการส่งเสริมการเกษตร เนื่องจากอำเภอเทพสถิตมีความหลากหลายทั้งผู้ที่อยู่อาศัยและกิจกรรมด้านการเกษตร จึงเน้นการบริหารจัดการเชิงพื้นที่เป็นหลัก นำแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ มากำหนดทิศทางในการบริหารจัดการในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร ส่งเสริมการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบ สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
โครงการส่งเสริมการปลูกอะโวคาโด หนึ่งพัน ไร่ สร้างไม้ผลเมืองเทพสถิต สู่โรงเรียนเกษตรกรพืชเศรษฐกิจต้นแบบของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยไม่ได้ใช้งบประมาณทางราชการ จากการขับเคลื่อนงานดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน คัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการเซ็นทรัลทำ นำผลผลิตไปจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า และได้รับการพัฒนาแบรนด์สินค้า สร้างชื่อเสียงให้กับอะโวคาโดอำเภอเทพสถิต เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อเชื่อมโยงการตลาด และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จากการขับเคลื่อนงานดังกล่าว ส่งผลให้ศูนย์การเรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้มีความพร้อมเป็นจุดเรียนรู้ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เกษตรกรมีรายได้ เศรษฐกิจชุมชนได้รับการกระตุ้นเพิ่มมากขึ้น และเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมด้านการเกษตรในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จัก ส่งเสริมการผลิตทุเรียนโอโซน สู่การขับเคลื่อนโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งเกษตรมูลค่าสูง โดยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการตลาด และกระตุ้นให้มีการพัฒนาคุณภาพทุเรียนโอโซนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนโอโซนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ได้จัดทำแนวคิด การจัดการสินค้าเกษตรเชิงกลยุทธ์ การขับเคลื่อนโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งเกษตรมูลค่าสูง เพื่อยกระดับมาตรฐานทุเรียนโอโซนสู่สากล ต่อยอดการพัฒนาฐานการพัฒนาเดิม เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
ด้วยอุปนิสัยของน้องปุ้ยที่เป็นเกษตรอำเภอ แต่ก็ทำตัวเกษตรกรคือไปทุกที่นะครับคลุกคลีกับเกษตรกรและชาวบ้านเมื่อมีเวลาทุกโอกาส จนทำให้เกษตรกรในพื้นที่มีความรู้สึกว่าไม่ใช่ผู้ปกครองแต่เป็นพี่เป็นน้องคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ ซึ่งเป็นที่รักและก็เป็นที่ชื่นชมของเกษตรกรในพื้นที่ หลังจากที่น้องปุ้ยเข้ามา การจัดการรูปแบบการขับเคลื่อนต่างๆ จะเป็นเรื่องศูนย์เรียนรู้ เป็นเรื่องระบบของเกษตรกรต่างๆ เราทำได้ค่อนข้างดี น้องปุ้ยหรือเกษตรอำเภอของเราจะมีคนที่อุปนิสัยเป็นเป็นสองมุม มุมที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกษตรกรที่มีความตั้งใจทำจริง มีอุปสรรคมีปัญหาเนี่ยเขาจะทุ่มเทช่วยเหลือให้คำแนะนำอย่างดี แต่ถ้าเกษตรกรคนไหนเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่นมีการแจ้งข้อมูลเท็จหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องปุ้ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอม ไม่ยอมให้ใครเข้ามาเอาเปรียบหรือฉ้อโกงงบประมาณแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นอุปนิสัยที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำงานเราต้องยอมรับว่าเกษตรอำเภอมีมีบทบาทสำคัญมากกับเกษตรกรในพื้นที่นะครับในอดีตเราจะเห็นว่าเกษตรเกษตรกรในพื้นที่จะไปติดต่อเกษตรอำเภอ คือคนต้องไปที่เกษตรอำเภอ แต่ในปัจจุบันนี้รูปแบบการจัดการมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเกษตรอำเภอและทีมงานเนี่ยจะในลักษณะที่เข้าหาเกษตรกรในพื้นที่ เพราะฉะนั้นรูปแบบการจัดการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นรูปแบบการจัดการในรูปแบบใหม่ เกษตรกรจะได้รับความสะดวกอะไรมากขึ้น เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้ผมในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มนะครับ เป็นประธานกลุ่มเกษตรกร แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ทุกคนก็จะมีการพูดลักษณะที่คล้ายๆกันถึงเรื่องของเกษตรอำเภอของเรา ก็ต้องขอขอบคุณน้องปุ้ยเกษตรอำเภอของเราด้วยนะครับ
หัวหน้าณสุรางนะคะ เเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเนาะอุทิศตนให้กับงาน ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานเนี่ยดิฉันก็ขับรถผ่านที่สำนักงานเกษตรอำเภอเทพสถิตนะคะ ก็จะสังเกตเห็นหัวหน้าปุ้ยเนี่ยก็จะยังนั่งทำงานอยู่บางทีเย็นๆก็ยังเห็นทำงานหลังเลิกงานเนี่ยยังทำงานอยู่ บางที ก็ออกมาปลูกผักปลูกต้นไม้หน้าสำนักงานหลังสำนักงานบ้างนะคะบางทีก็อดคิดในใจ ไม่ได้ว่าจะขยันไปถึงไหนหัวหน้าเกษตรอำเภอเทพสถิตเนี่ยคือนอกจากงานในหน้าที่ของตัวเองก็ยังจะทำงานอื่นๆนอกประสานงานงานต่างๆในส่วนของอำเภอด้วยและยังจะมี เวลาที่มาดูแลพืชผักผลไม้ที่อยู่รอบๆเขตบริเวณสำนักงานของตัวเองด้วย แล้วผักผลไม้ด้านหลังเนี่ย ใครไปใครมาสังเกตได้ว่าก็จะขอแวะเวียนมาเก็บนะคะหัวหน้าเขาก็ใจดีหัวหน้าปุ้ยใจดีจะแบ่งคนนู้นคนนี้ ให้เอาไปรับประทานเอาไปปรุงอาหารในส่วนของอำเภอเองเนี่ยก็ บางทีก็แวะเวียนไปขอดิฉันก็ยังเคยไปขอ หัวหน้าปุ้ยเอามาประกอบอาหารเหมือนกันนะคะหัวหน้าปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนเก่งนะคะมีเวลาเจอกันกับพี่ๆเนี่ยก็จะมีไมตรีจิตยิ้มแย้มแจ่มใสจึงเป็นที่รักของพี่น้องข้าราชการด้วยกันเสมอ